สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ 17 นะคะ กับการเปิดเทอมวันที่ 2 นะคะ ณ บ้านเรานะคะ ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้านะคะ มาขายของกินเพียบเลยค่ะนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เต็มไปหมดเลย บ้านเราก็อยู่ใกล้กับโรงเรียนนะคะ เห็นไหมคะ นักเรียนเดินผ่านเต็มเลย อยู่ห่างจากโรงเรียนประมาณ 150 เมตรค่ะ แล้วเรามาเดินชมพ่อค้าแม่ค้าขายของกันนะคะเพื่อนๆ ว่าเขาขายอะไรกัน ทำไมเด็กซื้อดีจังเลย อ๋อ <coughs> ขายขนมจีบ ใกล้หมดแล้ว
ครับ
ฝั่งนั้นเป็นอะไร ขนมโตเกียว โตเกียว น่ากินมาก ฝั่งนั้นก็จะเป็นลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นทอด ทางโน้น สี่แยกก็จะมีรถมารับส่งนักเรียนรอเต็มเลยนะคะ แต่ว่าเราไม่เดินไปนะคะ เดี๋ยวไม่มีใครเฝ้าหน้าร้าน
หนูใส่หอมกระเทียมเจียวบ่ลูก ตามสบาย
ชิ้นละเท่าไหร่เนาะพ่อค้า
อันนี้ชิ้นละ10 บาทครับ
โอ้ น่ากินจังเลย โอ๊ย มัวแต่ถ่ายคลิปลูกค้ามาซื้อข้าว รอตั้งนาน <laughs> ลูกค้ามาซื้อข้าว พ่อค้าแม่ค้าแถวนี้ก็จะขายดีทุกคนเลยนะคะเพื่อนๆ เปิดเทอมใหม่ เปิดเทอมแรกก็จะขายดีกันทุกเจ้า นี่คือบรรยากาศหน้าร้านของเรานะคะ จะรินน้ำขายดีไหมเนาะเนี่ยเพิ่มรายได้ หน้าอากาศร้อนๆอย่างนี้รินน้ำอัดลมขายแก้วละ5 บาท10 บาทดีไหม หมูเราขายน้ำไหมหมู ขายน้ำแก้วละ5 บาท10 บาทไหม <laughs> คุยกับลูกน้อง <laughs> หน้าร้อน 5 บาท10 บาท เพราะเขาซื้อขนมแล้วเขาก็ต้องอยากกินน้ำเย็นๆเนาะเพื่อนๆ โอ้ยทำไงอยากขายจังเลยนักเรียนเยอะมาก เพราะว่าปีนี้เขาเปิดเต็มเลย เปิดเต็มไม่มีเรียนออนไลน์แล้วค่ะ นักเรียนก็ประมาณ 25,000 โอ้ยโทษโทษ 2,500ค่ะเพื่อนๆ พูดผิด <laughs> 2,500ค่ะม.1 ถึงม.6 นะคะ มัธยมศึกษา ดูเจ้านี้นี่ลูกค้าไม่ขาดเลยขนม ไม่ใช่ขนมก๋วยเตี๋ยว หลอดค่ะเด็กๆเขาชอบทาน 10 20 10 20ทั้งใส่ถุงทั้งใส่ ถ้วยโฟมกลับบ้าน เด็กเขากินแล้วเขาก็ชอบอร่อยอิ่มด้วย ฝั่งนี้ก็ไม่เบา เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองขายน้ำดี ขายน้ำจะเป็นไงมั่ง จะขายดีไหมจะได้ขายไหม รถติด รถติดแล้ว เพราะปีที่แล้วเงียบเหงามากเลยไม่มีนักเรียนปีนี้เขาก็เปิดเทอมเต็มรูปแบบแล้ว อืม เด็กไม่เข้าร้านเราเลย <laughs> เด็กไม่ค่อยเข้าร้านเราเลย ในโรงเรียนเขาก็มีร้าน ซูเปอร์มาร์เก็ตในเล็กๆค่ะ เป็นเหมือนแบบเซเว่นนะคะเพื่อนๆ เต็มเลยค่ะในโรงเรียน เขาก็เหลือตังมานิดหน่อยไว้กลับบ้าน อากาศร้อนๆขายน้ำน่าจะขายดี พ่อค้าแม่ค้าไม่รู้จะขายอะไรคิดตลอดเวลาจะหาอะไรมาขายดี <laughs> อยู่นิ่งไม่ได้แล้ว หัวการค้าคิดไม่รู้จะหาอะไรมาขาย คิดตลอดเวลา ค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวหาแนวทางอะไรมาขายอีกก่อน ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปมาตลอดนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ